ทำความเคารพ
สวัสดีค่ะ พบกันเป็นชั่วโมงสุดท้ายของสัปดาห์นี้นะ พร้อมไหมเอ่ย
พร้อมครับ
ง่วงไหม
ไม่ง่วงครับ
หิวไหม
ไม่หิวครับ
จริงนะ
จริงครับ
ดูกิติทัศน์ตาจะลืมไม่ขึ้นอยู่แล้วน่ะ นะ ง่วงไง นะ เข้าใจว่าง่วงนอน แต่ขออดทนอีกนิดหนึ่งได้ไหม ได้ไหม
ได้ครับ
ไม่ตอบเลยอะ
ได้
นะคะ อดทนอีกนิดเดียวเดี๋ยวได้กลับบ้านแล้วลูก ได้พักผ่อนสองวันนะคะ บ่ายนี้พบกันข้อว่าคำเป็นแล้วก็คำตาย เพราะฉะนั้นคุณครูไปเลยนะ
ครับ
แน่ใจนะว่าไปได้
ไปได้เลยครับ
อ่ะ ไปได้พี่มาเลยค่ะ เดี๋ยวถ้าตั้งใจคุณครูจะเลิกก่อน เขียนลงไปกลางหน้ากระดาษ คำเป็น คำตาย อ่ะ เขียนลงไปก่อนกลางหน้ากระดาษในสมุด ทำไมมีเสียงล่ะลูก เขียนหัวข้อไว้ คำเป็น คำตาย แต่ชั่วโมงนี้จะเรียนเฉพาะคำเป็นเท่านั้น อืม เอาทีละอย่าง ถ้าสองอย่างนี่สงสัยจะไปไม่รอดแน่เลยนะ เพราะคุณครูเห็นบางคนเนี่ย ใจไม่ได้อยู่กับตัวแล้ว ภาคภาคบ่ายเนี่ย นะ เออ ใจไม่อยู่ที่ตัวแล้วจริงๆ เพราะว่าเมื่อกี้คุณครูอยู่ที่ต้นทาง สี่ทับสองก็เหลือแต่ตัวใจไปแล้วนะ คุณครูสาวรักษ์อธิบายอะไรก็ไม่รู้ ไม่รู้เรื่อง ตาบ้องแบ้วแต่ใจไม่ได้อยู่ที่ตัวเลยไม่รู้เรื่อง อ่ะเสร็จแล้ววาง วางดินสอค่ะ เขียนเฉพาะหัวข้อแล้ววางดินสอ วางดินสอก่อนนะคะ เด็กดีปฏิบัติตามที่คุณครูบอกหรือยังอะลูก
ปฏิบัติโอ้แล้วครับ
นั่งให้สวย ผู้ชายก็ต้องบอกว่านั่งให้เหมือนเทพบุตร เห็นไหมตัวเองอยู่ในจอทีวีน่ะแล้วมันไปทั่วเลยลูกผู้หญิงก็เหมือนกันพอพี่เขาจับกล้องก็นั่งให้สวย นะคะเออ นั่งให้เหมือนเทพธิดาลองปฏิบัติสิคะ อ่ะเยี่ยมมากเลยเห็นไหมน่ารักมากเลยอ่ะมาอ่านบทกลอนต่อไปนี้พร้อมๆกัน นะคะ อ่ะพร้อมๆกันยังไม่เขียนนะให้อ่าน เข้าใจคำว่าให้อ่านพร้อมกันไหม เพราะมีบางคนบอกให้อ่านจับดินสอแล้ว คุณครูยังไม่ทำอะไรนะให้อ่าน ให้อ่านก่อนนะคะ ขอโทษนะ ขอโทษขอโทษเพราะครูต้องชี้ ขอโทษอ่ะ <laughs> อ่านพร้อมกัน อ่านนะอ่านพร้อมกัน ทางนี้เงียบก่อนนะทางนี้เงียบ ทางนี้อ่านทั้งหมดเลยเนี่ย คุณครูจะดูว่าใครไม่อ่านบ้าง นะคะเพราะรุ่นนี้ยิ่งไปเช้ารุ่นที่แล้วอีกนะคะอะไรล่ะลูก อยากขยับอะไรขยับ นั่งนิ่งตามองไปที่เพื่อนให้คุณครูด้วยว่าใครไม่อ่าน เออหันหน้ามาดูว่าเพื่อนไม่อ่าน เออเนี่ยเป็นกรรมการให้คุณครูด้วยอ่ะทั้งหมดนะอ่านเพราะคุณครูมีกรรมการคือเพื่อนเธอหนึ่งสองสาม
เป็น เช่นอย่างนี้
อ่าเห็นไหมตั้งใจปรบมือให้ตัวเองหน่อยดังๆเลยดีมาก จากนี้หนูก็หันมาทางนี้บ้างเออหันทางนี้อ่าน เออคอยจับตาดูนะใครไม่เปิดปากอ่านนี่นะอ่าเป็นกรรมการให้คุณครูจ้องไว้เลยคนหนึ่งคนใดจ้องไว้เลย พร้อม หนึ่งสองสาม
เป็นเช่นอย่างนี้
อ่านะคำเป็น คนไหน คนนี้เหรอ เออยกให้เป็นคนพิเศษนะ <laughs> คะ คนนู้นด้วย ทำไมไม่อ่านล่ะ เจ้าพริกขี้หนู ไม่อ่านมันจะเป็นไหมอ่ะ อ้าวหันหน้ากลับมา ปรบมือให้ตัวเองก่อนทางนี้ คุณ คุณกิตติทัศน์ คุณอยากเป็นคนเก่งไหม มองหน้าคุณครูหน่อยไม่มองหน้าเพื่อนเขา อยากเป็นคนเก่งไหมครับ ตอบสิครับ ไม่ตอบยิ้มอย่างเดียว อ่ะอ่ะตามสบายเลยนะ อ้าวหันหน้ากลับมา คำเป็น ผสมด้วยสระเสียง อ่ายาว เช่น เห็นไหมยาวไหม เราออกเสียงยาวไหมอ่ายาวนะคะ เสียงยาวนะคะ ต่อไป ไม่เอาอย่าทำเป็นเล่น เอาไปนะ ดีมากเลยลูก อ้าวอ่านต่อพร้อมกันอีกครั้ง อ่านอกจากผสมด้วยสระเสียงยาวแล้ว ยังมีมาตราตัวสะกดคือแม่ กง แม่กงนี่ตัวอะไรสะกดลูก งองูตั้งใจนะ ตั้งใจนะคะ เพราะครูไปช้าที่สุดในโลกแล้วเนี่ย นะคะ แม่กงตัวอะไรสะกดครับ เห็นไหมตอบพร้อมกันได้มาทีละคนไม่ได้ แม่กงตัวอะไรสะกด แม่กงตัวอะไรสะกด งองู แม่กงตัวอะไรสะกด แม่ กลตัวอะไรสะกด อ่านอหนู แม่กลตัวอะไรสะกด นอหนู แม่กลมตัวอะไรสะกด แม่กงตัวอะไรสะกด อย่าหัวเราะเพื่อนแม่กง
งองู
เออแม่กลม
มอม้า
เออแม่กล นอหนูแม่กง
งองู
แม่กล แม่กล เออเห็นไหมต้องได้ต้องรู้จักพอตอบพร้อมกันพอถามแม่กงอะไร แม่กงอะไรไม่รู้อ่าเนี่ย ผ่านไหมแม่กงคือ งองู แม่กลคือ สี่ทับ หนึ่งกับสี่ทับสองฟังด้วยนะคะเพราะยังไม่ได้จดบันทึก ให้เข้าใจก่อนถ้าไม่เข้าใจเธอจดบันทึกไปก็ไม่มีความหมายอะไรแม่กลมตัวสะกด อ้าวมอมานะนอกจากมีสระเสียงยาวแล้วยังผสมด้วยแม่กงแม่กลแม่กลมนะผ่านนะตรงนี้นะ ต่อไป ยังมีอีก เดี๋ยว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  ใช่หรือว่าใช้ ฮะ ใช่ถ้าใช้ไม้อะไร เอออย่าจำสับสนที่ลูกเอ้ยนะอันนี้ไม้ ไม้เอกใช่ถ้าไม้โทเป็น
ใช่
ใช้ ถ้าไม้โท
ใช้
ไม้เอก เออนะต้องรู้นะลูกอย่าจำสับสนดิพวกไม้เอกไม่โทไม่ตีไม้จัตวา อย่านั่งเล่นฟัง ครูไปช้าที่สุดแล้วนะลูกเพื่อให้หนูเข้าใจนะคะ